สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับช่อง Sunkksri เช่นเคย วันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire นะครับ กับตัวละคร Alok นะ แต่เป็น Alok ร่างปลุกพลังแล้วนะ ซึ่งเราไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เริ่มเลย เล่นเป็นโหมดคู่นะครับ มาตอนนี้ก็ได้เริ่มแล้วนะครับ
ตัวรองสู้อย่างมีสไตล์
อ้าว กลายเป็นผมได้เล่นคนเดียวนะ เล่นคู่ ผมเอามาแบบคู่นะ เพื่อนน่าจะ วีน เพื่อนน่าจะแบบ โอ้ยคนกากไม่เล่นหรอก ใช่แล้วก็กาก มา เดี๋ยวเราลงตรงหมู่บ้านริมน้ำหรือไม่ก็หอดูดาว ลงหมู่บ้านริมน้ำดีกว่า จะพยายามให้ถึงได้เลยนะครับ มาถึงแล้วอย่านิ่งดูดาย โปรดจง ตอนนี้หยุดได้สกามาแล้วนะครับ ก็คือเล่นคนเดียวด้วยนะเนี่ย ความรู้สึก โอ๊ยโอ๊ย อ้าว <laughs> ไป แล้วเกิดในเมืองใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปจุดนู้นดีกว่า ไปเลยครับพี่เพิ่งเกิดมาเอง พี่อยากเจอคิกคู่ผมไหม หึ อย่าคิดเข้ามานะ อย่าหาตัว ถ้าเข้ามาแล้วยิง ทิ้งแบบติ๊กติ๊กโทเลย ไปต่อ ทาซาน คงไม่มีใครตามผมมาแหละ แต่ทุกคนก็น่าจะเยอะด้วย คือมันไม่มีของอะไรที่อำนวยความสะดวกได้เลย เอาง่ายๆคือมันไม่มีอะไรเลย ก็จะมีแค่ปืนพกอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวดูก่อนว่าเจอเกาะเปล่า ถ้าแบบเจอพวกเกาะสามอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องหนัก ไป พยายามเก็บปืนนะ ตอนนี้ยังไม่อยากสู้ เฮ้ย ขอผมรีบไปดีกว่า เดี๋ยวผมไปเคปทาวน์กัน ไปเคปทาวน์กันดีกว่า ขออย่าให้มีคน แต่วงเริ่มบีบแล้ว ไปได้แป๊บเดียว มาฟาร์มพวกของ เดี๋ยวตอนนี้รีบวิ่งอะ เพราะว่าวงก็ใกล้เข้ามาเต็มทน ตอนนี้พยายามฟาร์มก่อน เจอคน เจอคน แอบ แอบ ไป ขับรถไป โอ๊ย
ก็จบกันไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ